สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ Nat Sale ก็ อยู่ระหว่างการเดินทางจะไป ทำงานนะคะนี่ค่ะเรามาอยู่ที่สถานี รถ ใต้ดิน MRT สีลมนะคะก็คือ เราอยากจะแชร์กับเพื่อนๆ ในเรื่องของการเดินทางด้วย บัตรสวัสดิการของรัฐนะคะที่ได้750 บาทนะคะในการเดินทางด้วยรถสาธารณะ เมื่อกี้เราทดลองด้วยตนเองแล้วนะคะก็คือถ้าจะ เดินทางด้วยรถเมล์ครีมแดงรถร้อนนะคะ ก็คือ เขารับนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีเงินในบัตรเหลือไม่พอ จำนวนค่าโดยสารอันเนี้ยเขาไม่สามารถแยกให้เราได้ค่ะ คือยัง low tech อยู่นะคะไม่สามารถแยกให้เราได้ว่าสมมุติว่าอะเรามีเงินเหลืออยู่ในบาท2บาท2บาทใช่ไหมคะแต่ว่าค่าโดยสาร8บาทใช่ไหมคะสำหรับรถครีมแดงก็คือ เขาไม่สามารถแยกได้ว่า ให้จ่าย2บาทสำหรับบัตรแล้วก็จ่ายเพิ่ม6บาทอย่างงั้นเขาทำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเรามาทดลองกับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS หรือว่า รถใต้ดินMRT เนี่ย เขาทำให้เราได้ค่ะ เราก็งงเหมือนกันนะคะว่า ตกลงก็คือ ระบบมันไม่ได้ดีขนาดนั้น ใช่ไหมคะ ในเรื่องของการชำระ การโดยสารสาธารณะต่างๆเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะเราก็เอามาแชร์แค่นี้นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเรื่องของ ค่าเดินทางด้วยรถสาธารณะนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ยังไงขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกท่าน
รอรถ ใต้ดินต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กรุณาอย่าวางสิ่งของหรือสัมภาระของท่าน